ครับ สวัสดีครับ วันนี้มารีวิว tent อีกแล้ว หลังจากที่รีวิว Laguna OG ไปนะครับ ตอนนี้เรามีสมาชิกใหม่อีกหนึ่งชุดนะครับ เป็น ยี่ห้อ CAMPMATE เป็น tent ที่ โยนแล้ว2วิมันแบบเพิ่ม กลางให้เราอยู่ได้เลย ใช่ไหม อันนี้ก็ยังไม่ได้แกะ แล้วก็ยังไม่เคยลองกาง
ใช่ อันนี้คุณแม่ประมูลมานะคะ
ประมูลมา
เขาบอกว่า จุคนได้4คน
เราได้4คนนะครับ
แล้วได้4คนก็มาดูว่ามันจะใหญ่ขนาดไหนเนาะ ความกว้างของมันอยู่ที่180เซน
กว้าง180
ยาว250
ยาว250
สูง120
โอ้สูง120ก็ก้มๆนิดหน่อย
ต้องก้มนิดหน่อยก็จะไม่ได้ใหญ่เท่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
OG นะ
เราเน้นนอนเราเน้นนอนโอเค
เดี๋ยวลองมาดูกัน
อันนี้จะเป็น
2วิ
ครั้งแรกก็คือกางพร้อมกันกับพวกเราเลยนะครับ
กางพร้อมกันแล้วเดี๋ยว
ขอเปิด
ทริปต่อไปเราจะไปลองใช้เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่ามันดีหรือว่าไม่ดียังไง
อันนี้จะให้แบบว่าขวัญข้าวที่เป็นเด็กกลางดูเลยว่ามันจะง่ายขนาดไหน
ได้ไหม
อ่ะให้ขวัญข้าวเลยดีกว่าลอง
ไหนเปิดเสร็จแล้วมันมีอะไรมั่งไหนดูซิลูกหัววางดูก่อน
มันเป็นผ้าแบบนี้คลุมไว้อยู่
นี่
อ๋อนั้นเขาแถมมาเป็นแผ่นรองนอน
ตรงนี้ก่อน แผ่นรองนอน
ว้าว
ว้าว ยี่ห้อนี้ คุณพ่อเพิ่งรู้จัก
ไม่รู้มันมากับตัว tent หรือเปล่าหรือว่าแต่ว่าที่ประมูลเขาบอกว่าจะแถมแผ่นรองนอนมา
อ๋อนี่ได้แผ่นรองนอนนะครับ
เอาไว้ก่อนนะ
อันนี้ไว้ก่อนแผ่นรองนอนนี่ทุกคนน่าจะรู้จักอยู่แล้ว
ภาษา เกาหลี
แผ่นรองนอนนี่ภาษาจีน
ดูซิมันของ
อีก 2ประเทศ
อะไรมีอะไรมั่ง
แล้วก็มีสมอบก
มีสมอบก
ตามสไตล์ tent อยู่แล้วเนาะ
สมอบกกับเชือก
อันนั้นเป็นซิปล็อก
สมอบกนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8ครับ
อันเล็กๆ 8ตัว
แล้วก็เชือก
เชือ ก มายังไงเนี่ย
มัน เดี๋ยวนะ1
เดี๋ยวก่อนถ่ายให้เสร็จก่อน
2
คุณดินไปเล่นหน้าบ้านก่อนได้ไหม
3 เชือก4เส้น
เชือก4เส้น
สมอบก8เชือก4ก็
เชือก4สมอบก
ครบมุมพอดี และที่บอกว่าเป็นมาจากเกาหลีเพราะนี่เลย
ไหน
มันเป็นต้นซื้อเกาหลีหมดเลยครับ
โอ้เป็นตัวหนังสือเกาหลีแต่ก็พอเดาๆได้นะว่ามันแบบเก็บยังไงอย่างงี้ปะ
จริงๆเป็นของเกาหลีจริงๆ เขาบอกวิธีเก็บครับเขาไม่ได้บอกวิธีกางเพราะว่าวิธีกางคือ
กลางคือโยนไง
โยนแต่วิธีเก็บเนี่ยก็คือแบบก็น่าจะต้องเก็บลำบากนิดนึง
ต้องเก็บ เดี๋ยวมาดูกัน
แต่ว่ามันก็ง่ายกว่า
แต่ว่าถ้าเก็บ ชำนาญแล้วก็น่าจะเล็กง่ายเลย
อือฮึ
ครับ อันนี้พ่อจะไม่กางคุณพ่อจะให้ขวัญข้าวกางเลยเราจะมาดูกันว่ามันจะกางง่ายจริงหรือเปล่าถ้าเป็นเด็กถ้าเด็กกางได้ทุกคนก็ต้องกางได้
อ่ะฮะ
ขวัญข้าวกางเอาเลย
เดี๋ยวขอดูก่อน จริงอันนี้มันเป็นยางยืด นี่ยางยืด
แล้วก็เป็นโครง tent
แล้วก็เป็นโครง tent ยางยืดพร้อมยัง
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วเริ่มเลยนะ
จัดเลย
เอาข้างล่างออก
แล้วก็ปล่อยเลยปึ๊บ
โอเค ว้าว
โอ้โห เอายังไงต่อ
เอาอีกทีอีกที
ยังไงต่อ ยังไงต่อ
เอามันคว่ำหัวหรือเปล่าลูก
ใช่เหรอ
มันคว่ำหัวใช่
ว้าว
โอ้โหใหญ่เหมือนกันนะน่ะโอ้ใหญ่มาก ใหญ่
เรียบร้อย
เรียบร้อยเป็นไงล่ะ <laughs> 2 วิจริงๆ
ดูข้างในสิ
เดี๋ยวให้ดูข้างนอกก่อน เอ้า ก่อนเข้าตอกสมอเลย
ขอจะมาหน่อย
อันนี้คือให้เด็กๆทำได้เลยเนี่ยไม่เนี่ยแต่ว่าตอนเก็บคงจะต้องช่วยเขาหน่อย
ใช่ตอนเก็บต้องช่วยดูซิที่ตอกสมอมีอยู่ มุมตรงนี้
เดี๋ยวผมพ่อดูอันนี้นี่
มาดูมุมตรงนี้มีที่ตอกสมอนะคะ
หนึ่ง หนึ่งที่ดอกสมอมีสี่มุม
1 จุด อ่ะฮะเราไม่ตอกจริงก็ได้
เราไม่ต่อให้ดู
เราอย่าเพิ่ง
อ่ะฮะให้
เฉยๆให้ดู
ตอบอะไรยังไม่
ดู1 มุม ตรงไหนอีกพอ
ก็ตรงนี้ครับ
อ๋อ
ก็คืออย่างละสี่อ่ะแล้วก็ข้างบนอีกสี่ก็เป็น 8 พอดีใช่ใช่
4 ใช่ไหม อ๋อ
ตรงนี้ไม่ต้องใช้เชือกก็คือสมอปักลงไปเลยตุ้มอย่างนี้ใช่ไหม
อ่ะฮะ 4แล้วก็
แล้วก็เชือกดึง
เชือกดึงตรงนี้
แค่นั้นเองจบแล้ว
ดึงหัวมัน 4ด้านเป็น8นะ
นอนสบายแล้ว
มีอันนี้ด้วย
โอ้มีหน้าต่าง
หน้าต่าง
ดูสิ
มีมุ้ง
โอ้โหเอาม้วนเลยได้ไหมพี่หนข้าว
มีมุ้งให้
อันนี้ข้างล่างก็มี
ม้วนเลย
อันนี้พ่อช่วยม้วน จะได้ให้เพื่อนๆสมาชิก ได้ดูว่า มันง่ายจริงๆเมื่อกี้ ถ้าเอาคล่องๆชำนาญจริง2วิจริงๆนะ1 2ปึ๊บเลย
ดี
เรียบร้อย
อ่ะฮะ
โอ้ ทรงสวยด้วย
อ่ะ อันนี้ด้านหน้า อือฮึ เวลาจะเปิดหน้าต่างนี้แสดงว่าต้องเปิดจากข้างนอกอะเนาะ
แม่จ๋าจริงด้วยมันไม่ใช่ด้านหน้าด้านหลังนะแต่มันมีทั้งสองด้านเลย
มีสองด้านเลยครับมีสองด้าน
เอาเหรออ๋อ เอาเปิดที่เปิด
มีสองด้านด้านข้างก็สองข้างด้วย
ประตูหน้าก่อนพี่เห็นข้าว เปิดประตูหน้านี่ ดูซิโอ้มีซิป
เท่า ประตูก็เปิดจากด้านนอกด้านในได้เหมือนกัน
เดี๋ยวดูซิปซ
นี่
ิ
นะครับเปิดจากด้านนอกด้านในได้เหมือนกันเลย
อ่าฮะ
แล้วก็มุ้งก็เช่นเดียวกัน
แสดงว่ามีแค่หน้าต่างนะต้องเปิดจากด้านนอกนะคะ
เยี่ย แต่
อ่ะ
ประตูเนี่ยเปิดอ่ะลองเข้าไปดูดิ
เข้าไปดูข้างใน
เดี๋ยวพ่อเข้าก่อน
เข้าไหมเข้าก่อน
อ่ะ
เอาคนนอน4คน
หนูนะจะมี
อันนี้จะ คือเราไม่เน้นยืนละอันนี้เน้นนอน
เอาลองนอน
แล้วก็เฮ้ยนอนได้
หัวดินเข้าไปดิ
อุ้ยนอนได้สบายเลยศอกตรงๆ
อ่ะอย่างนี้ถ้านอนอย่างนี้ได้ นอนอีกด้านหนึ่งได้ไหม
นอนอีกด้านหนึ่งเหรอนอนอีกด้านหนึ่งถ้าคนตัวสูงก็นอนตรงกลาง
มัน180อ่ะพ่อสูง170
นี่
อ่ะฮะเออพ่อต้องนอนตรงกลาง
คุณพ่อนอนได้
แล้วลูกๆก็จะนอนข้างๆ
ไหนพ่อนอนนอนนอนพ่อนอน
นอนละนี่ค่ะมา นี่นะครับ
<laughs>
เหลือๆเลย
อ่ะฮะเหลือเหลือ
ผมสูง170นะครับเหลือๆแล้วก็
อือฮึ
แต่ถ้านอนในแนวแบบนี้จะนอนได้แบบเยอะเยอะกว่า
อืมอ่ะเข้าไปเดี๋ยวแม่เข้าไปดูซิข้างบนเป็นไงฮะ เออ
ไปต่อสู้กับข้างบนไม่ต้องเอาผ้าปิดอันนี้มา
ตากว่ะ อ่ะคราวนี้ดูพื้น
พื้นเป็น
พื้นเป็น ผ้า tent นะ
อะไรอ่ะ ผ้า tent ไม่ใช่ผ้านี่เนาะไม่ใช่ผ้าอะไรนะ
ใช่ ผ้า tent แหละแล้วเคลือบกันน้ำ อือฮึแล้วก็ตรงนี้มีตะเข็บตรงกลาง
เย็บตะเข็บก็
แล้วก็เคลือบกันน้ำอีกทีหนึ่งนะ ซีลกันน้ำ
แล้วก็มีที่เก็บของสองฝั่ง
อีที่เก็บของฝั่งนี้
เขามีบอกด้วย
ที่เก็บของสองฝั่งี้
แล้วก็ฝั่งน
ก็ถือว่าเป็น tent อเนกประสงค์อะเนาะก็ ประมาณนี้แล้วก็มีที่แขวน
ไหน
ตรงนั้นแม่
ที่แขวนไฟ
ที่แขวนไฟ
โอ้ อ่ะโอเคมีที่แขวนไฟ
มีที่แขวนไฟหนึ่งจุด นะครับ
ได้อยู่ ในราคานี้อ่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะ
อันนี้เด็กๆอยากนอน
นอนตรงนี้จริงๆนอนได้4คนสบายเลยนะครับ
นอนได้4 คน
สบายเลยสบายเลย
อยากนอน tent
นอนได้4คนสบาย
ถ้าเรามี tent แบบ
เดี๋ยวเอางี้ไหม
ฮะ
ไหนๆก็ไหนๆแล้วเดี๋ยวจะเอาแผ่นปูอะลองนอนมาปูเลย
เอออ่ะลองดูสิ
หนูขอเอาเป็นคนโต
เดี๋ยวเพื่อนๆสมาชิกจะได้เห็นว่าถ้าเอาแผ่นปู มาเนี่ย มันจะเต็มขนาดไหน
มันเป็นแผ่นตรงรุ่นเลยนะ
พี่ขอใส่แมสก่อน
นี่นะครับ ปูแผ่นปูแล้ว แผ่นปูเนี่ยบอกเลยว่ามันเป็นแผ่นปูตรงรุ่นนะครับ
อือฮึ
ตรงรุ่นเลยก็คือมันมีความโค้งความอะไรเนี่ยเข้ากับ tent เลยน่าจะแถมมากับ tent
ใช่
อือฮึใช่
หรือถ้าไม่แถมมากับ tent เขาก็น่าจะมีขายแหละเพราะเราก็ไม่มีความรู้เรื่องแบบนี้จริง
อ๋อคุณลองนั่งดูซิว่าคุณถ้าคุณนั่งตรงๆ คุณนั่งตรงๆเนี่ยมันได้ไหม
นั่งตรงๆโอเคเลย
แล้วก็สูง เอาหัวชน tent เท่าไหร่
คราวนี้ เยอะอยู่นะคราวนี้ถ้าชันเข่าลองชันเข่า
เยอะอยู่อ่ะลองชันเข่า
ชันเข่าก็
อันนี้ชันเข่าก็ได้
ถ้าประมาณนี้ก็หัวชนละแต่เราไม่ถึงขั้นอย่างนั้นหรอก
อืม
นะ
มันก็กว้างขวางดีอะ
ถ้าเป็นเด็ก ก็เป็นแบบ
คือเรา ซื้อมานอนอ่ะเพราะฉะนั้นการนอนต้องสำคัญที่สุดแล้วผมคิดว่ามันกว้างขวาง มากกับการนอนส้บายๆใช่ใช่
ใช้ได้เก็บของได
แต่ว่าเก็บของเยอะก็ไม่ได้นะมันก็จะ คับแคบทันที
แล้วแบบว่า
เก็บของไว้มุมแบบไม่ต้องเอามาเยอะ
เอาประมาณว่าไปแบบ
ผีตองเหลือง
แนว สีตรงเหลืองแนวฉุกเฉินหน่อยๆ
เอาแบบ
แนวฉุกเฉินหน่อยๆไปแล้วแบบว่า
<laughs>
อะไรนะแคมป์เต็มที่กลางเต็มแล้วไปมืดๆอะไรเงี้ย
เคมัน
อือฮึ
แบบนี้ก็คือได้
ต้องแบบ รีบไปรีบมารีบเก็บ ได้ ฮัลโหล
กันฝนก็ เนาะเราก็ยังไม่รู้ว่าจะกันฝนได้ในระดับไหน
นี่
ก็เดี๋ยว ปีใหม่นี้เดี๋ยวเราจะไปกลางตรงที่มี
ยุง
มีนา
หมอกหนาแน่นอนคราวนี้
ตรงนี้หมอกหนาแน่นอนแล้วก็มีน้ำแบบน้ำค้างหยดเยอะๆเราจะได้รู้ว่า มันกันฝนได้มาก
เป็นเอาอยู่ไหมเอาอยู่ไหม
เอาอยู่ไหม
ค่ะ
เพราะว่าถ้ามันฉุกเฉินจริงๆไปกลางตอนฝนโปรยๆเนาะ พึบเพราะเราเคยมีประสบการณ์มาแล้วกลางแบบ tent ใหญ่ๆแล้วฝนตกอ่ะกว่าจะเสร็จก็คือตัวเปียกซอกเลย ในคลิปม่อนเงาะใช่ไหมคลิปม่อนเงาะนั่นคือแบบ
ค่ะ
มีประสบการณ์แล้วนะครับก็ใครที่ยังไม่ได้ไปดูนะครับไปดูในคลิปม่อนเงาะได้ว่าเรากาง tent กลางสายฝนเนี่ยมันลำบากจริงๆแต่ถ้ามีแบบนี้อยู่เนี่ยก็ถือว่าช่วยได้ในระดับหนึ่งเลย
อือฮึ
แล้วก็สะดวกสบายมากๆ
โอ้ยเครื่องบินมา โอเคแล้วเดี๋ยวลองเก็บกัน
คราวนี
หนูขอเก็บ
เก็บแนวขวัญข้าวเก็บไม่ได้หรอกต้องช่วยคราวนี้มันใหญ่
้เรามาลองเก็บดู คราวนี้เรามาลองเก็บกันดูว่ามันจะเก็บได้เร็วเหมือนกลางหรือเปล่า
อือฮึ
โอเค
โอเค
ลุย
เรามาลองเก็บ tent กันอ่ะก่อนอื่นก็รวบเข้ามาก่อน
ลงทั้งหมดเลย
ฮึบ รวบเข้ามาทั้งหมดเลย
ตั้งขึ้น
อ้าวแล้วก็ตั้งขึ้น
แล้วก็พับลง อย่างนี้
อ่ะฮะม้วนเลย
ม้วน พับลง ทำไมพูดไม่ได้วะ
5 minutes later.
ขอไปทางนู้น
เอามาลอย ไม่อยู่นี่ก่อน ปึ๊บ ปึ๊บแล้วก็ตั้ง
ตั้งขึ้น
แล้วก็คือ
ก็หูปึ๊บ
อ่ะ
ตั้งแล้วก็หู
เอาม้วน เอาม้วนโอเค
ไป ปึ๊บไล่ลมครับ
เรียบร้อย
Nice.
เก็บเพื่อความสวยงาม
ก็รัด tent หน่อยสายรัดอยู่ไหน
แล้วก็สายรัด tent ที่รักใส่แล้วเต็นท์อยู่ไหนวะ เข้าฝั่งนี้
สังเกตนะคะ เวลาเก็บคือรวบ
ตัวนี้รวบอย่างนี้แล้ว
รวบมาก่อน
โอเค
รวบเสร็จแล้วทีนี้สายรัด tent เนี่ยจะอยู่ตรงนี้นะคะ เราจะคว่ำสายรัด tent ลงคว่ำลง
ปึ๊บ
ใช่
เป็นอย่างนี้
ม้วนจากข้างบนลงมา ม้วนลงมาปุ๊บเลย โอเค นี้มีสายรัด tent อยู่ตรงนี้ละ ทำให้มันเป็นกลมๆเท่าๆกันก่อน โอเค
นี่ รับไปแล้ว
โอเค ใส่ถุงได้
1 2 3
ทำไมต้องนับ 1 2 3 ด้วย คนเดียวได้นะคะ
เดี๋ยวได้สบายชิลเลย
สบายจริงหรือเปล่า
ก็มีเหนื่อยบ้าง
<laughs>
คือ ถ้าเก็บไม่เป็นนะครับ ก็กว่า จะได้เนาะแต่ว่าถ้าคล่องแล้วไม่มีปัญหาเลยครับ
อ่าฮะ
แรกๆก็ยังงงๆอยู่ แต่ถ้าคล่องแล้วก็โอเคละ มันข้อดีของมันก็คือมันก็สะดวกสบาย
สะดวกสบาย แต่เดี๋ยวรออีก ทีนึงหลังจากที่ใช้จริงเราจะมารีวิวให้
อีกสักระยะเนาะ
ใช่ จะมา ต่อท้ายคลิปนี้นะคะ โอเค วันนี้
ขอลาไปก่อน นะครับ กับ tent ที่กางภายใน2วิแต่เก็บประมาณ1นาที <laughs> โอเคครับผม
<laughs> ค่ะ บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมนะคะ
กด
กด
แชร์กดไลค์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องพวกเรา
ซับ ช่องเล็กๆน้องใหม่นะคะ
ครับผม Journey Family ครับผม
บ๊ายบายค่ะ